สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้นะเราจะมา เที่ยวปีใหม่ที่จันทบุรีกันนะ ซึ่งคลิปที่ บอกว่าเร็วๆนี้ที่จะไปจันทบุรีนะ ก็ ก็มีปัญหาเรื่องโทรศัพท์นิดนึงผมเปลี่ยนโทรศัพท์ แล้ว วิดีโอนั้นมันไปอยู่คอมที่ทำงานแม่นะผมไม่สามารถเอา กลับมาในเครื่องได้นะผมก็ต้อง มาถ่ายเป็นปีใหม่เลยทีเดียวก็ด้วยกัน แต่วันนี้เป็นวันที่หนึ่ง เราเขาดาวที่บ้านนะเมื่อวานเพราะว่าคน เมื่อวานเราจะเยอะน่าดูนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจันทบุรีนะฮะ เราจะไปเที่ยวอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงจะถึงนะ จริงๆผมออกจากกรุงเทพมาแล้วแหละ <coughs> อีกชั่วโมงจะถึง หน้าหนาวด้วยสนุกน่าดูอู้หู ไปเดินทางต่อเลย แล้วเรือนกัลยาณี โฮมสเตย์นะ ใครที่รักธรรมชาตินะก็ มากันได้นะ โอเค นี้นะเราพักผ่อนแล้ว <coughs> เข้าที่พักถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งมาพักที่นี่ก็ได้นะราคาถูกดีนะร้อยกว่าบาท เองนะฮะ แม่ที่นี่ คืนละเท่าไหร่อ่ะ คืนละห้าร้อยนะมาพักได้สบายสบายนะ <coughs> บรรยากาศดีนะฮะร่มรื่นร่มเย็น ดีนะ <coughs> ก็เป็นกันเองนะพนักงานที่นี่ ก็ บรรยากาศดีนะ เย็นเย็นมากเลย นะลมใช้ได้ลมดีไม่ร้อน ถ้ามาหน้าหนาว <laughs> เนี่ย สวยนะบรรยากาศดูดูดู พักแล้วก็สบายดีนะ ไม่เหนื่อยด้วยนะฮะ คีนิก นี่ เป็นเรือนครั้งที่แล้วที่ผม ได้มาถ่ายนะ เรือนนี้นะฮะ ก็มีชั้นวางรองเท้าอยู่ตรงนี้ อันนี้ถ้าจะมีห้องน้ำ เป็นห้องนอน มันจะมีห้องน้ำแต่ละห้องไม่มีห้องอาบน้ำ แล้วนี้ก็ จะเป็น โถแล้วก็ ห้องอาบน้ำ คือ ถ้าตอนกลางคืนสำหรับเรือนนู้นนะ ก็ เดี๋ยวนะ ถ้าตอนกลางคืนสำหรับเรือนนู้นนะก็ต้องออกมาเข้าที่นี้แต่ถ้านี้ตอนคืนเข้าขึ้นมาได้เลย อันนี้วิวก็สวยนะเรือนนี้นะ